ครับงานวิจัยที่ผมทำชิ้นนี้ก็คืองานวิจัยการพัฒนาพันธุ์ปาล์มแบบก้าวกระโดดหรือแบบบูรณาการนะครับเพื่อให้สามารถที่ผลิตพันธุ์ปาล์มน้ำมันนะครับที่สามารถเจริญเติบโตได้ในภาคอีสานและให้ผลผลิตเป็นที่น่าพอใจของเกษตรกรนะครับคือผลผลิตสูงกว่าค่าเฉลี่ยที่ปลูกกันในปัจจุบันนี้ การที่ใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยนะครับจะสามารถลดระยะเวลาการพัฒนาพันธุ์ปาล์มจาก 30-40 ปีเนี่ยเหลือประมาณ 5 หรือ 6 ปี อย่างเช่นโครงการนี้เป็นตัวอย่างครับ เทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตปาล์มน้ำมัน แบบรวดเร็วเพื่อให้ได้พันธุ์ที่ให้ผลผลิตดีมีเทคโนโลยีหลักๆเนี่ยอยู่ประมาณ 2 เทคโนโลยีนะครับบวกกับเทคโนโลยีดั้งเดิมนะครับเทคโนโลยีดั้งเดิมเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเกี่ยวกับการไปปลูกและการทดสอบในภาคสนามแต่เทคโนโลยีหลักที่เราใส่ลงไปก็คือเทคโนโลยีทางด้าน DNA ที่ช่วยในการคัดเลือกในภาคสนามแล้วก็เทคโนโลยีทางด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อที่ช่วยในการโคลนนิ่งต้นที่ดีแล้วให้ออกมาเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้น 3 เทคโนโลยีนี้ประกอบกันทำให้เราสามารถที่ได้พันธุ์ปาล์มน้ำมันที่เป็นพันธุ์ดีและขยายพันธุ์ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วประหยัดเวลาลงไปประมาณ 10-20 ปีเลยครับ ถ้าเราสามารถที่จะผลิตปาล์มน้ำมันให้มากพอนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราลดการนำเข้านะครับเราก็ลดการขาดดุลทางการค้าในขณะเดียวกันเกษตรกรก็จะได้เงินมากขึ้นอีกอันหนึ่งถ้าบอกในสภาพแวดล้อมเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าในอีสานเนี่ยค่อนข้างจะแล้งแต่ถ้าเราปลูกปาล์มซึ่งเป็นไม้ยืนต้นมันก็เหมือนการปลูกป่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มปริมาณน้ำฝนในภาคอีสานภาคอีสานก็ไม่ต้องแล้งอีกต่อไปนี่คือผลกระทบที่ผมคิดว่าปาล์มน้ำมันเนี่ยจะสร้างผลกระทบอันยิ่งใหญ่ให้กับประเทศไทยครับ อยากจะฝากไว้ว่าปาล์มน้ำมันเป็นพืชที่มีศักยภาพมากนะครับศักยภาพในหลาย ๆ ด้านด้วยที่จะแก้ปัญหาของประเทศและเทคโนโลยีต่าง ๆ ที่เรามาใช้ในปาล์มน้ำมันอันนี้สามารถที่จะเป็นต้นแบบในการที่จะพัฒนาพันธุ์พืชอื่น ๆ ที่มีอายุยาวหรือเป็นพืชยืนต้นเราสามารถจะใช้เทคโนโลยีนี้เป็นต้นแบบในการพัฒนาได้ครับ สำหรับผมงานวิจัยคือการใช้ความคิดนะครับความรู้และก็เทคโนโลยีเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งตามที่นักวิจัยต้องการ